สวัสดีครับพ่อหลองครับ
ครับสวัสดี FC ทุกคน
ครับ
งวดหน้าอาจสิปังอยู่เด้อครับ <laughs> งวดหน้า คอยมาเรื่อยๆคอยมาเรื่อยๆแล้ว
ครับ แล้วก็ขอสวัสดี FC ของเขยอีสานใต้ทุกคนทุกท่านครับสำหรับวันนี้เนาะครับผมก็อยู่กับป๋าฉลองครับก็คือพ่อฉลองครับท่านผู้ชม
ครับ
ในงวดที่ผ่านมาเลขของคุณพ่อก็เข้าอีกแล้วเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ก็คือ ที่ว่าฝันว่างูเข้าบ้านบ้านเลขที่189แล้วก็คุณพ่อบอกว่าอย่าลืมตัดเล่นด้วยตัดเป็น8998เนาะพ่อเนาะ
อ่า ตัดสองตัวครับครับตัดสองตัว
ครับ จริงๆแล้วเลขของพ่อก็ ถ้า วิเคราะห์ดูดีๆนะจะเข้าทั้งบนและล่างเลยนะพ่อเพราะว่าเลข1ก็เป็นเลข7 มีคนคอมเมนต์มานะพ่อว่า
ใช่ใช่ใช่ อ่า อ่า
ให้ระวังเลข7ไปด้วยเพราะว่า189นี่ก็ให้ระวัง789ด้วย
อ่า อ่าใช่ใช่ใช่
ครับถ้าตัดก็จะเป็น79ด้วย
79ใช่ใช่คือก็1กับ7เป็นตัวเดียวกันหรือว่า 6กับ9ก็ตัวเดียวกันนั่นแหละ
ครับ ใช่ครับ ครับ
ให้ FC ตัดเอานะ
ครับก็คือเข้าทั้งบนและล่าง
แมน
ถ้าวิเคราะห์ดีๆนะครับ
ครับครับ
ครับ
แมนอยู่
แล้วก็ในงวดนี้ก็มี FC หลายท่านครับให้มาตามความฝันของป๋าฉลองครับเดี๋ยวเรามาฟังความฝันของป๋าฉลองด้วยกันครับว่าในงวดนี้ป๋าฝันว่ายังไงบ้างได้แนวทางมาฝาก
ครับ
FC ทุกๆท่านเป็นเลขตัวไหนครับว่าป๋าบอกว่าฝันแล้วเนาะ
อืม คันฝันละฝันเมื่อคืนนี่ครับสดๆร้อนๆเลย
ครับครับ
<laughs> ฝันเมื่อคืนนี่
ครับโอเคครับเดี๋ยวให้ป๋าเล่าให้ FC ฟังหน่อยครับผม
ครับ คือเรื่องของเรื่องเนาะ
ครับ
ฝันว่าไปเที่ยว
ครับ
มันรถนั่นว่ามันรถเจ้าของดอกรถคันใหญ่แห้งนะรถมอเตอร์ไซค์นะคันใหญ่ๆนั่น
ครับครับ
รถสายพานน่ะก็เลยขับ
อืม
ไปขับไปขับไปไปแวะว่าจะไปแวะมันมีหนองน้ำนะ
ครับ
มันไม่ค่อยๆลงไปก็เลยว่าสิแวะก่อนหน้าว่าก็เลยไปแวะบัดไปเห็นผู้หญิง
ครับ
เพิ่นนั่งเอาลูกให้ลูกกินนมอยู่
อืม
ก็เลยว่าสิถามเพิ่นว่าสายทางกลับบ้านข่อยทางใดน้อสินะเราก็บ่ได้ว่านำราคาติลูกเรา
ครับ
หมายก็เลยมีน้องผู้หญิงอีกคนนึง คนอยู่หูจักบ่หูจักเนี่ยแบบคล้ายๆมันกำกึ่งนะ
ครับ
เพิ่นเลยว่าอ้ายไปส่งแน่ว่าซั่น ผมมีรถเมื่อเขาไม่นี่จากเพิ่นว่าซั่น บ้านนี้ครับป้าพ่อก็เลยไปเตี้ยไป อ้ายก็สิเมื่อคือกัน ก็เลยขับรถไปส่งเพิ่น
ครับ
ขับไปขับไปบ้านคือจังไฟหน้ารถมันติดแล้วมันมาแทงตามันเนี่ยบ่เห็นทางนะ
ครับ
มันก็แนมๆแนมๆแนมบิดไปบิดไปทางข้างก็ยังเป็นทะเลมันเป็นทะเลบ้านนี้ มันเป็นควันๆฟ้าๆนะ
หมอก
ก็เลยบิดไปลงหมอกบิดบิดลงไปบิดลงไปบ้าน ไปฮอดปึ๊บไกลๆมันเป็นบ่อ บาดนี้ก็เลยสิบิดให้มันพ้นนะว่าให้รถได้โดดข้ามไปเลยนะแต่มันบ่โดดข้ามมัน
ครับไอ้ บ่อน้ำสางบ่ครับ
เป็นน้ำสาง
อ๋อ
ตกไปน้ำสางเลยบาดนี้
ครับ
แต่ว่า รถนั่นคนขึ้นได้เอาลื้อท่อยังเอาเบิดเลยเด้
ครับ
แต่ว่ายกขึ้นรถขึ้นมาน่ะน้ำไหลโจกโจกเลยบาดเนี่ยไปเห็นไอ้เลขมัน เลขทะเบียนเลขหลังเพิ่นนั่นเลขทะเบียนเพิ่นเลขป้ายนั่น
ครับ
ก็เลยไปเห็นว่าห้วย ตื่นขึ้นมาฝันตัวนี่วะแต่ว่าขันฝันนี่คิดว่างวดนี้น่าสิปังอยู่เด้
ครับ
อย่าลืม
พอฝัน งวดนี้คือพ่อฉลองนี่ฝันเร็วอยู่เนาะครับ
ฝันมันฝันแบบเร็วๆนะมันก็เฮาก็จับจับจับมานั่งคิดโอ้มันต้องฝันไปจังซี่จังซี่นะ
ครับ แล้วก็จำความฝันได้แม่นเนาะครับ
ครับครับได้แม่นเบิดเลย รถน่ะเอาขึ้นจากสางอยู่เอาขึ้นมาอยู่
ครับ ไอ้ทะเบียนรถดีทะเบียนอีหยังนะครับ
ทะเบียนเอาโซ่เลยบ่ครับนี่
ไอ้ เดี๋ยวค่อยโซ่ก็ได้ครับ
บ่
ทะเบียนรถคือ
ทะเบียนรถ803
803
ที่เห็นนี่ตกในบ่อนี่
ครับครับ
ทะเบียน803แต่ว่ามันรถเจ้าของมันก็บ่แม่นมันคันใหญ่แฮงนะบ่เคยมีแต่รถใหญ่นั่น
ไอ้รถที่ว่า มีล้อสี่ล้อนั่นบ่ครับคันใหญ่ๆ
บ่รถสองล้อนี่ล่ะรถใหญ่รถแบบราคาแสนเขาน่ะนะรถ8-9หมื่นคันดาวตกแสนกว่านั่นคันใหญ่นั่นที่เขาฮิตกันอยู่น่ะเขาขี่คันใหญ่นั่น
อ๋อ ครับครับ
มอเตอร์ไซค์นี่ล่ะ
อืม
แต่ว่าบ่เบิ่งแล้วเอ้าคือจังคันของเจ้าของมันบ่แม่นบัดนี้ที่เอาขึ้นมานั่นท่อมันหลุดออก
ครับ ครับ ไอ้ที่แรกนี่ฝันว่าโตของตาของครับ ขับรถไป
ครับ
แล้วหาสิกลับบ้าน
สิกลับบ้าน
ครับแล้วไปเจอผู้หญิงให้นมลูกอยู่ครับแล้วก็ขับรถไปถามเพิ่น
เพิ่นก็บ่ปากนำ
ครับ เพิ่นก็บ่เว้านำแล้วมีผู้หญิงคนหนึ่ง คือคุณพ่อบ่รู้จัก
บ่รู้จัก
ครับเพิ่นมาถามว่าสิไปทางใดให้ไปนำแหน่ครับพ่อก็เลยให้เขาขึ้นรถไปนำ
แม่นก็เลยว่าสิกลับบ้านผู้ดี
ครับ ครับแต่ทีนี้ในระหว่างที่ขับรถไปครับ ก็คือตามทางมันมีหมอกหลายเนาะพ่อเนาะ
เป็นหมอกคล้ายๆกับเนินเขาน่ะ
ครับ ครับแล้วทีนี้ปกติแล้วเวลาเราขับรถเนี่ยไฟมันส่องใส่หมอกนี่มันสิสะท้อนใส่ตาเรา
สะท้อนสายตาแบบมันเนี่ยบ่เห็นทางนะคือไฟยังบ่ติดบัดนี้หาหม้องปิดไฟก็บ่ได้จังซี่นะ
ครับ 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 แล้วพอขับไปไปเจอบ่อน้ำบักใหญ่ตันทางอยู่คือบ่อน้ำสาง
บ่อน้ำ บ่อน้ำสร้าง
ครับ
บัดนี้สิบิดหอขึ้นข้ามนะมันบ่ข้าม
ชีวิตเหาะข้าม ครับ ก็เลยขับรถ เหาะข้ามเลย
หอข้ามมันบ่ข้ามมัน
มันบ่ข้าม
ไปซุบลงในบ่อนั่น
หัวซักลงไปในบ่อ ครับ คนก็เลยพากันปีนขึ้นมา
ปีนขึ้นมาแล้วก็เอารถขึ้นนำได้อยู่
ครับ แต่รถนั่นทะเบียนคือ 803 ที่พ่อเห็นในความฝัน
803
ครับ แต่เรื่องจริงนี่บ่รู้ว่าเป็นรถผู้ใดเนาะ
บ่ฮู้จักรถไผแต่ว่าได้ขับเต็มที่ล่ะ
ครับครับ
แต่ไปส่งพะนำส่งกลับบ้านนั่นนะ
อืม ครับ ไอ้ทะเบียนรถนี่พ่อจำได้ แม่นเป็นยำเลยแม่นบ่ครับ
แม่นเลยครับแม่นเลยเพราะว่าก้มลงไปสิไปเอาทอมันเห็นพอดีเลยนะ
อืมครับครับ
803
แล้วพ่อแล้วพ่อสิตีตัวเลขเพิ่มเติมอีกบ่ครับ
มีเพิ่มเติมอยู่ครับแต่ว่าก็ให้ FC ตีนำแน่ผมอาจจะตีแตกต่างกับผู้อื่นสินะ
ครับ
ผมจะตีว่า2คนน่ะคือ 2แม่นบ่สร้างนี่คือ 0แม่นบ่สร้างคือ0
ครับ ครับ ครับ
0หรือ0หรือ4ก็ได้สร้างนะ
ครับ
ก็เลยว่า2 4 4 4 2 0คิดว่าจังซี่นะ
อ๋อคือพ่อสิตีเพิ่มเติมให้คือ
ตี เพิ่มเติมให้
420
420
ครับเพราะว่าปริศนามันสิอยู่ตรงนี้เนาะพ่อ
แม่นแม่นแม่น
แล้วก็ปริศนาก็ยังคงอยู่ที่ว่า เด็กน้อย ไอ้ผู้หญิงให้นมลูก
ตอนนั้นบ่ได้ใส่ใจเท่าใดแบบผ่านไปเลยนะก็มันก็เห็นอยู่ดอกเห็นเขาเอาลูกกินนมมาเห็นหมดเลย
ครับ เห็นนม ครับแต่พ่อบ่ตีเอาตรงนั้น
บ่ตีตรงนั้นเพราะว่าเราบ่ได้ใส่ใจตรงนั้นฝันนะมันจะมาใส่ใจตรงรถตรงสร้างเนี่ยนะ
ครับ ครับครับไอ้ตัวเลขตัวนี้เนาะพ่อเนาะ
แม่นครับ
ครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับ
อย่าลืม FC ตัด2ตัวให้นะครับ
ครับในงวดนี้ครับตัวเลขคือทะเบียนรถเนาะครับ803ครับถ้าตัดก็เป็น80 83แล้วก็03ครับ
ใช่ใช่
แล้วตัวเลขที่ตีเพิ่มเติมเข้ามาในความฝันก็คือ420ครับท่านผู้ชมครับ ถ้าตัดก็จะเป็น42 40แล้วก็20นะพ่อเนาะ
ครับใช่ใช่ใช่
ครับ ก็จะมีอยู่2หางครับเป็นเลข3ตัวครับของป๋าฉลองครับในงวดของวันที่2พฤษภาคม67นี้ครับครับโอเคครับพ่อก็มีอยู่ประมาณนี้เนาะ
ครับครับ
ครับ ไอตัวเลขนี้มักบ่พ่อ
ตัวมักแห้งคือมักตัวมัก83นี่ดิแต่ตัว2ตัวเด้
อ๋อถ้าตัดออกมาก็
ตัด83มักแห้ง
ครับ
มัก83
ครับ จะให้ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งนำกันเนาะ
เลขอยู่นี่ครับงวดนี้อยู่นี่2ตัวมีจับใส่เลย83ถึง84เนี่ยอยู่เนี่ยแต่ว่าหลัก8งวดนี้
ครับ
หลัก8
อ๋อ เลขอยู่ในนี่แต่ทะเบียนรถคือ803
แม่น 803 ทะเบียนรถ
แต่ถ้าตัด80กับ83พอฉลองมัก83หลายกว่า ครับก็คือ
มัก83 90% น่ะ
ครับก็คือว่า ในงวดนี้เนาะญาติมันบ่มา3ตัวมันอาจสิมาแค่2ตัว
ครับกับวันนี้อาจจะเขาทั้ง3กับมันก็เป็นไปได้นะของมวลนี่บ่ฮู้
ครับครับ
แต่ว่าให้ FC ตาตัวนี้นะ
ครับครับโอเคครับท่านผู้ชมครับทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็นเพียงแนวทางครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับให้ท่านผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับผมก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับขอบคุณป๋าฉลองมากๆครับที่มาเล่าแนวทางคลิปต่องวด
ใช่
ให้ฟังครับให้ท่านผู้ชมได้พิจารณาดูด้วยกันครับเดี๋ยวถ้ายังไงโค้งสุดท้ายครับผมก็จะมาตามความฝันของป๋าฉลองให้อีกครั้งหนึ่งครับในงวดนี้ครับขอบคุณมากๆครับพ่อขอบคุณครับ
ครับผมครับครับครับโชคดีโชคดี